แค่เปิดเล ก็จอยกับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน โมเมนต์ไหนก็จอยได้ แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเล
ที่ห้องประชุมมหาธาตุชั้น 3 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองพร้อมด้วยพระศรีพัชโรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์มหานิกายพระครูโสพลวัชรคุณเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายธรรมยุตนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิชิตชิดไพฑูรย์ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ดร.สำริดไวยเปียศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาศรีเรืองฤทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่องการมีส่วนร่วมในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเผาในที่โล่งไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่องการมีส่วนร่วมในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเผาในที่โล่งไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นั้นสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดขึ้นโดยมีจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายบวรบ้านวัดโรงเรียนสถาบันการศึกษาร่วมลงนามเพื่อยกระดับปฏิบัติการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเผาในที่โล่งไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นเพื่อให้สถานการณ์ปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลรวมถึงในปีต่อๆไปทุกภาคีเครือข่ายจะต้องให้ความสำคัญร่วมกันรณรงค์และปฏิบัติตามภารกิจหน้าที่อย่างเคร่งครัดในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บลดเผาการนำไปใช้ประโยชน์ของวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรวัชพืชใบไม้กิ่งไม้ตั้งแต่ช่วงกลางฤดูหนาวจนเข้าสู่ฤดูฝนถัดไปอย่างจริงจังและต่อเนื่องโดยที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีหน้าที่สนับสนุนข้อมูลสถานการณ์และแนวทางในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาพร้อมสนับสนุนส่งเสริมและอำนวยความสะดวกภาคีเครือข่ายบวรบ้านวัดโรงเรียนสถาบันการศึกษาและติดตามสถานการณ์ประเมินผลรายงานผลการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยในส่วนของภาคีเครือข่ายบวรมีหน้าที่ติดตามสถานการณ์ปัญหาการเผาในที่โล่งไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กรณรงค์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลสถานการณ์และแนวทางการป้องกันสนับสนุนส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในการป้องกันแก้ไขปัญหาของจังหวัดเพชรบูรณ์ตามบทบาทหน้าที่และพื้นที่ความรับผิดชอบงดเผาในที่โล่งในพื้นที่รับผิดชอบพร้อมทั้งกำกับดูแลบุคลากรในความรับผิดชอบตามแนวทางของจังหวัดเพชรบูรณ์ตลอดจนเฝ้าระวังและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยจากปัญหาการเผาในที่โล่งไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กซึ่งบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนั้นมีผลบังคับใช้เป็นเวลา 2 ปีนับตั้งแต่วันที่ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน